น้ำดื่มตราลุงสนามหลวง อร่อยใสสะอาด ปราศจากอำนาจเผด็จการ น้ำดื่มของปวงชน โดยประชาชน เพื่อประชาชนทุกชั้นชน น้ำดื่มตราลุงสนามหลวง ราคาลืมๆแค่แพ็คละ สามสิบห้า บาท หนึ่งแพ็คมี สิบสอง ขวด สนับสนุนเสี่ยวเป้าไฟเย็นที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ห้า หก แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ วรินทร์ทิพย์วัชรวงศ์ทวี เฟซบุ๊ก วรินทร์ทิพย์วัชรวงศ์ทวี เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง
น้ำดื่มลุงสนามหลวงมาไกลถึงห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วนะคะ รูปหล่อนี้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ตอนนี้มาพาลูกชายมาเดินเล่นนะคะ
นะวันนี้ก็ในฐานะตัวแทนของพรรคไฟเย็น วันนี้ก็นำน้ำดื่มมาแจกให้กับผู้ เข้าร่วมการชุมนุมก็คือสามารถรับได้จากพรรคไฟเย็น
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะพี่เอกชัย
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีพรรค ก้าวไกลนะคะก็จะไปสมัครสมาชิกพรรคไฟเย็นแล้วค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะคะ
ถ้าไม่มีพรรค ก้าวไกลนะคะก็จะไปสมัครสมาชิกพรรคไฟเย็นแล้วค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะคะ